รออยู่แล้วเสียงกรี๊ดเขารออยู่ครับเรามาเมาส์มาคุยกับเขาหน่อยดีกว่านะครับคุณคชานนทนาน สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ โอ้โหตายแล้วนี่โอ้โหครับผม <laughs> ไม่มีอะไรเลอะไม่เป็นไรเออครับโอ้โหตายแล้วนี่คุณจะผอมไปไหนเนี่ย
อ๋อฮะ
<laughs> ขอโทษคำถามนี้มันไม่ควรเป็นคำถามเปิดตัวใช่ไหม
ผมไม่รู้เลยผมจะตอบยังไงดี
<laughs> ขออภัยขออภัยขออภัยครับอ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างดีกว่า
ครับผม ช่วงนี้ก็ซ้อมคอนเสิร์ตครับ
ครับอืม
จะมีคอนเสิร์ตกับเพื่อนผมเต๋าเศรษฐพงศ์
ครับ ครับคุณใช้คุณใช้คำว่าเพื่อนใช่ไหม
ซึ่ง ใช่เพื่อนครับเพื่อนฮะ
ครับผมคือไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้
มีมีเสียงมามีเสียงมา
เออ ครับผมเออคือเห็นเขาบอกมีแบบเออเป็นคู่จิ้นนะฮะ
ครับผม
เออทำไมถึงเป็นคู่จิ้นนะฮะ
ทำไมเป็นคู่จิ้นนะฮะ
เออทำไมฮะ ไม่รู้อ่ะก็ใหญ่จิ้นอ่ะเออครับผมก็จิ้นกันเท่านั้นเองอันนี้นี่แบบไม่ไม่เออครับผมเออฮะอ๋อจะเป็นคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนั้นนะครับย้อนกลับไปก่อนดีกว่าคือผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยเป็นนักล่าฝันที่
ได้เลย
ที่อึดมาก
ครับ
ครับผม
ใช้ถึกก็ได้ครับ
ใช้ถึกใช่ไหมฮะคือคุณสามารถไปเล่นหนังเรื่องแบบคนอึดตายยาก
ก็น่าจะได้นะ
คนถึกตายยากได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือข้อมูลคือคุณเนี่ยไปออดิชั่นใช่ไหมครับกับเอ่ออย่างของ
ครับ ครับผม
เอ เอฟ เนี่ยสามซีซั่นด้วยกัน
ใช่ครับ
The Star อีกหนึ่งซีซั่นเวทีอื่นๆอีกมากมายคุณไปเวทีไหนมาบ้างครับ
ครับ ผมเอาจริงๆตอนนี้ผมจำไม่ได้
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยคุณไปมาแบบ
มัน คือมันมันเริ่มตั้งแต่มันเริ่มตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆใช่ไหมฮะเราก็เลยแบบเฮ้ยแบบอยากหาประสบการณ์อะอยากลองดูช่วงที่แบบกำลังกำลังซ่าๆเลยแบบอยากลองเฮ้ยมีของละอยากไปลองดูก็ไปไปตามที่ต่างๆไปตามที่ต่างๆตกรอบบ้างอะไรบ้างซึ่ง
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ อืม ครับ ครับผม ครับ
มันเยอะผมจำไม่ได้จริง
ครับผมคือหมายว่าคือคุณตกรอบมาเยอะมากๆคือคือคือเขาเรียกว่าอะไรพบกับความความล้มเหลวมาเยอะมากหรือว่ายังไงฮะ
ก็ผมว่ามันคือเรื่องปกตินะสำหรับผมนะตอนเด็กๆคือแบบถ้ามันถ้ามันไม่ล้มมันก็จะไม่เก่งอะเคยคิดอย่างนั้น
ครับ อืม นี่โอ้โหเออชอบตรงนี้แต่ว่าโอเคแต่ก่อนที่คุณจะก้าวไปสู่การแบบประกวดหรือว่าการแข่งขันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีช่วงเวลาที่รู้ป่ะว่าแบบเฮ้ยอยากจะทำอะไรกับชีวิตอ่ะคือตอนนั้นตอนนั้นรู้แล้วหรือเปล่าว่าอยากจะเป็นนักร้องหรือว่ายังไง
ครับ อ่า ก็ มีช่วงอายุประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสิบหกมั้งฮะ
อืม
พอเป็นช่วงอายุประมาณสิบหกแล้วแบบ คนอื่นเพื่อนๆที่เรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นวิศวะว่ะ
อืม ครับ
ฉันอยากเป็นหมอว่ะฉันอยากเป็นนู่นฉันอยากเป็นนี่คือทุกคนมีความฝันชัดเจน
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นเรายังไม่มี
อืม
แล้วเราก็ ถ้าจำไม่ผิดอะนั่งอยู่นั่งอยู่ในรถ
เฮ้ย ครับ
กำลังจะไปไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าชอบร้องเพลงแล้วทำไม
ครับ
เราไม่เอาร้องเพลงเป็นอาชีพวะ
เอาเอาร้องเพลงเป็นอาชีพเลยเฮ้ยแต่ว่าคือตอนนั้นสิบหกนี่คือคือมีคนอยากจะเป็นวิศวะกันแล้วอยากจะเป็นหมอกันแล้วด้วยส่วนคุณในใจก็คืออยากจะเป็นนักร้องเลย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เอออันนั้นคือหมายว่าคือตั้งใจว่าจะยึดอาชีพนักร้องเป็นอาชีพแบบเลี้ยงชีพเหรอ
ผมผมคิดอย่างนั้นนะจริงๆนะตอนนั้นด้วยความที่เป็นเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วยตอนนั้นมันก็มีความคิดอะไรแบบนั้นออกมาซึ่งก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะเล่าให้เล่าให้คนอื่นฟังเขาอาจจะมองเขาอาจจะขำก็ได้เขาอาจจะตลกก็ได้เฮ้ยมันจะทำได้เหรออะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้สิฮะ
เออ ครับ อ่าฮะ ครับ เออเออ เออเออ ครับ
ผมผมมั่นใจตอนนั้น
เออตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่ละโทษที
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ผ่านมาจากสิบหกจนถึงยี่สิบสี่แล้วไอ้วันนั้นน่ะไอ้ไอ้ไอ้วันที่คิดว่าเฮ้ยเลี้ยงชีพด้วยการเป็นนักร้องเนี่ยแหละเออแล้วผ่านอะไรมาเยอะเนี่ยพอยี่สิบสี่แล้วรู้สึกไง
ครับ อ่า มันก็ทำได้ครับทำได้จากเขาเรียกว่าจากใครหลายๆคนที่แบบเคยมองว่าเฮ้ยจะทำได้เหรอ
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
จะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็เลิก
ครับ เออ
มันเป็นเด็กมันก็เล่นสนุกสนุกเดี๋ยวมันก็เลิกแต่แบบ
ครับเออ
เออแล้วก็ทำให้เห็นว่าเราไม่ได้เลิก
ไม่ได้เล่นเล่นเออไม่ได้คิดแบบเฉยๆเท่านั้นเองเฮ้ยอันนี้ถามแบบส่วนตัวได้ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ อ่า
จริงๆแล้วแบบอย่างบรรยากาศของ เอ เอฟ กับ The Star มันต่างกันยังไง
ครับ เอ่
เอออยากรู้อะอยากรู้อะ
อ อันนั้นผมอันนั้นผมอันนั้นอีกรายการหนึ่งผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมตกรอบก่อน
อืมเออเออเออ อ๋อครับผมเอางี้เอางี้บรรยากาศในการออดิชั่นก็ได้อะเออ
มันมันตื่นเต้นทุกครั้งอะฮะก็คือแน่นอนว่าแต่ละครั้งเราไปนี่คือเราเตรียมตัวแล้วเราเตรียมตัวก่อนก่อนจะไป
ครับ เออฮะ
ก่อนจะไปออดิชั่นอะเตรียมตัวมานานแล้วก็จะมีช่วงที่แบบเขาเรียกว่าติวเข้มอะ
ครับ อืม
สำหรับผมนะ
ครับ
ก็จะมีอยู่ประมาณเดือนหนึ่งกับสองเดือน
โอ้โห
ผมจำได้มีมีช่วงหนึ่งที่แบบไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าแบบต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งเพื่อจะแบบตื่นเช้ามาเพื่อจะซ้อม
ครับ อืม อืม
ซ้อมเสร็จไปเรียน
โอ้นี่คุณซ้อมหนักขนาดนั้นเลยเหรอซ้อมซ้อมหนักปุ๊บแล้วก็ไปเรียนต่อ
ก็ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาซ้อมต่อ
แล้วแล้วแล้วก็กลับมานอนแถวๆที่ซ้อม
อ่าฮะเพื่อที่จะซ้อมในวันรุ่งขึ้นได้แต่เช้าโอ้นี่คุณแบบทุ่มทุนมากเลยเนี่ยเออโอ้โหนี่แล้วแล้วตอนที่คุณติวคุณติวกับใครเออ
ใช่ ใช่ ครับ ก็จะมี จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นรุ่นน้องที่รู้จักอะครับเขา
ครับเฮ้ยนี่ติวกับรุ่นน้องเหรอ
ไม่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 
<laughs> ตกใจ
เขาเป็นเขาเป็นรุ่นน้องที่รู้จักเขาก็ชวนตอนนั้นผมเพิ่งตกรอบ
ครับผมเออ อ่าฮะ
ตกรอบ เอ เอฟ เท่าไหร่นะ เอ เอฟ หก มาหมาดๆเลยมั้ง
ครับ
ก็ไปได้รู้จักแล้วเขาก็ชวนให้พี่มาซ้อมด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ แล้วพอดีทางครอบครัวเขาก็แบบมีมีครูมีอาจารย์มาสอนอยู่แล้วเพราะเป็นบ้านที่ชอบเล่นดนตรี
อืม ครับ
เราก็เลยได้อานิสงส์ไปด้วยว่าเฮ้ยเราได้เรียนด้วย
ครับผม
แล้ว พอถึงช่วงใกล้ซ้อมเขาบอกเอ้ยมานอนแถวนี้สิ
เออ
เดี๋ยวจะได้ตื่นเช้ามาซ้อมเดี๋ยวครูมาสอนทุกวันอะไรอย่างนั้น
ครับผม โอ้โหนี่เหมือนเอ่อติวสอบเข้าแบบข้าราชการ <laughs> หรือว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะเออนี่คุณแบบทุ่มทุนมากเลยเนี่ยใช้เวลาหนึ่งเดือน
คล้ายๆนะ ใช่ครับ
หนึ่งเดือนเลยแล้วรู้สึกไงกับไอ้ช่วงเวลาหนึ่งเดือนนั้นกับการคือพอติวปุ๊บคุณได้เข้ารอบเลยฮะ
ก็ ใช่ฮะตอนนั้นตอนนั้น
เออเออฮะเป็นไงเป็นไง คุ้มค่าไหมหรือว่ายังไง
มันมัน มันก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะเราเราไม่รู้อะเรา
เออฮะ
เราไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงเราซ้อมมาขนาดนี้แล้วตอนซ้อมถามว่ามีนอยไหมมันก็นอยเพราะว่า
ครับ อืม
เราก็ตั้งเป้ากับตัวเองไว้สูงว่าเฮ้ยอยากทำได้แบบนี้แบบนี้แต่พอมาร้องจริงๆก็มันไม่ใช่นี่ว่ะ
ครับ <laughs> มันไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ตอนแรกร้องมันร้องแล้วมันไม่ใช่บวกกับเวลาเราแบบทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เราจะแบบมีมีเสีย
มันคนละ feel เหรอ เออ
self ในใจเล็กๆแล้ว
อ๋อครับผม
คนแบบจะสามารถมองออกได้จากสีหน้าเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันแบบมันเริ่มละ
อืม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  เออคือผมเคยคุยกับคุณเต๋าคุณเต๋ามาออกรายการนี้แหละนะครับแล้วเราก็คุยกันแม้กระทั่งทีมกล้องของเรานะฮะเขาก็แอบแซวเหมือนกันตอนที่อยู่ในบ้านน่ะเออนะฮะตอนที่แบบว่าเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในนั้นน่ะคือแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอก
ครับ อ่ะ ครับ ครับผม ตัดเลยก็ได้ว่าได้
เออครับ ชีวิตกับการที่แบบไม่ได้ไม่ได้รับเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียคอมเมนต์อะไรต่างๆมันเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมใช่ไหมฮะ
อืม
ผมชอบนะ
เออ
เพราะว่าเรา จะได้เขาเรียกว่ามีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเดียวไปเลย
อ่าฮะ
เพราะอย่างแรกเลยคือเฮ้ยเราอยากทำอยู่แล้วเราอยากมาร้องเพลงอยู่แล้ว
ครับผม อ่าฮะ
ได้เข้ามาแล้วมันไม่มีอย่างอื่นมากวนใจมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่
ครับผมคือหมายความว่าคุณเนี่ยด้วยความที่แบบโอ้โหคือคุณถือว่าอยู่นานแทบจะที่สุดในบ้านเลยปะ
ครับ
ต้องอย่างนั้นใช่ต้องเรียกว่าอย่างนั้น
ก็ ก็อยู่จนถึง สัปดาห์สุดท้ายครับ
เออใช่แล้วรู้สึกว่าคุณได้ใช้เวลา อยู่กับตัวเองมากกว่าชาวบ้านเขา
ใช่
<laughs> เออน่าจะเป็นอย่างนั้นพอออกมามันต่างมันต่างจากเดิมไหมหรือว่าต้องปรับตัวมากไหม
<laughs> ครับ มันมันต้องปรับตัวอยู่แล้วฮะพอออกมาปั๊บเรา
เออ
เรามีแฟนคลับ
ครับ
เรา มีสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราแบบเฮ้ยอยากทำมานานแล้วได้ทำ
อืม ครับ
ซึ่งไอ้ไอ้ที่คิดไว้กับที่ต้องไปเจอ
อืม อืม
มันก็เกือบจะคล้ายๆกัน
อืม
มันจะไม่เหมือนกันทุกอย่างหรอกแต่มันก็ดีมันโอเคมันก็ปรับตัวได้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะที่คุณบอกว่าเกือบจะเหมือนกันทุกอย่างไอ้ตรงที่มันไม่เหมือนคืออะไรอ่ะ
ตรงที่มันไม่เหมือนคือมันเหนื่อยกว่าที่เราคิด
<laughs> เออ
มันเหนื่อยกว่าที่เราคิด
งานมันหนักกว่า
มันเหนื่อยกว่าที่เราคิดไว้
เออครับหมายว่าทุกๆครั้งที่ทำงานนี่คุณแบบว่าคือหลายหลายต่อหลายงานที่คุณเจอมันถือว่าเป็นงานที่หนักมากใช่ไหมเนี่ย
มันก็เป็นมันก็เป็นงานที่เหนื่อยกว่าที่เราเราคิดไว้ฮะแต่แบบพอเราได้ทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนมันแบบ
เออ ครับผม อืม
มันเจออะไรหลายๆอย่างมันก็เริ่มสอนตัวเองได้ว่าถ้ามันไม่เหนื่อยมันก็ไม่ใช่งานเลยวะอะไรประมาณเนี้ย
เออ อืมครับผมแล้วก็มันได้ตังค์ด้วยนะ
ใช่
<laughs> อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
มันเป็นประเด็นสำคัญที่ผมไม่พูดออกมาเลย
เออครับผมดีมากเราต้องพูดเราต้องแบบว่าจริงใจเออนิดนึงย้อนกลับมาเรื่องส่วนตัวหน่อยฮะ
เออ ครับผม
คุณแม่ฮะ
แม่ฮะ
คุณแม่จริงๆเป็นเป็น single mom ใช่ไหมฮะคือผมเนี่ยเพิ่งจะมีลูกได้สามเดือนคือเพิ่งคลอดออกมาครับผมแล้วการที่ผมแบบว่าโอ้โหแบบไปต้องอุ้มเปลี่ยนผ้าอ้อมตอนกลางคืนก็ร้องแอ้ออกมาแล้วแบบโอ้โหต้องมันหลากหลายอย่างมากคือมันเหนื่อยจริงๆคือผมคือก่อนอื่นผมว่าควรจะปรบมือให้กับคุณแม่ก่อนนะครับเพราะว่าแบบทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับปรบมือดังๆเลยครับเออ
ใช่ฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
มันเหนื่อยจริงๆกับการเลี้ยงลูกเนี่ยเออนะฮะพูดถึงคุณแม่หน่อยได้ไหมเออกับการแบบใช้ชีวิตกับคุณแม่คุณแม่ก็เป็น
ก็
single mom ด้วยแล้วก็ดูเขาเขาสนับสนุนในสิ่งที่เราต้องการจะทำไหม
ผมโชคดีตรงที่ว่าแม่ไม่เคยมาไม่เคยมากำหนดกะเกณฑ์กับผมว่า
อืม
แกต้องเรียนให้ได้เท่านี้
เออ
แกจะต้องเป็นหมอหรือแกจะต้องทำธุรกิจนู่นนี่นั่นแม่ไม่เคย
ครับ อืมอืมอืม ครับผม
ไม่เคยกำหนดผมไว้อย่างนั้นเลย
เขาเคยบอกไหมว่าแบบเอ้ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูกหรือว่าแม่อยากให้ลูกไปเส้นไหนทางไหนไหม
มีมีแต่แม่เคยพูดขึ้นมาว่า
เออ
ทำอาชีพอะไรก็ได้แต่ขอให้
เออ
ขอให้ตัวเองเป็นคนดี
ครับผม
ขอให้แบบอยู่กับคนอื่นในสังคมได้แม่พูดแค่นั้น
เออครับ
จะเรียนไม่เก่งแม่ก็ไม่ว่าแต่ขอให้เรียนผ่านแม่ก็บอกอย่างนี้
อืม แล้วพอตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือสิบหกปุ๊บแล้วตอนนี้ยี่สิบสี่แล้วแล้วคุณก็กำลังดำเนินแบบว่า
ครับ
ทำอาชีพนี้แล้วเออกำลังจะอยู่ด้วยด้วยอยู่ในวงการแล้วก็ทำอาชีพนี้ไปตลอดชีวิตผมเชื่อว่าอย่างนั้นคุณแม่เขาว่าไงบ้างอะ
อ่าครับ ครับ คุณแม่เออล่าสุดผมยังไม่ได้อัปเดตเลยว่าตอนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างแต่ผมแค่รู้สึกว่าแบบถ้าเราเราทำตรงนี้ได้แล้วอ่ะ
เออ อ่าฮะ
เราจะไม่ปล่อยให้มันล้ม
ครับผม
ถ้าปล่อยให้มันล้มมันจะรู้สึกว่าแบบที่เราพยายามมาตลอด กี่ปีไม่รู้ตั้งแต่เด็กจนโตมาจนถึงยี่สิบสี่เราทำเพื่ออะไรวะ
อ่าฮะ ครับผมแล้วแล้วมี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 แบบมีไอดอลหรือเป็นใครไหมว่าเฮ้ยแบบคนนี้เป็นศิลปินแล้วแบบเขายังเลี้ยงชีพได้เลยอ่ะเออแบบอยู่ทุกวันนี้เขาก็ยังเขาก็ยังแบบเลี้ยงตัวเองด้วยการแบบเป็นศิลปินนี่แหละ
ก็มีครับ
เออ
ก็มี
ใคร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 หยอดหน่อยได้ไหมเออ
มี มี อี ที ซี
อี ที ซี
มี อี ที ซี มี Body Slam
ครับผม
ที่แบบเราเราชื่นชมทั้งผลงานแล้วก็ทั้งเขาเรียกว่าความอึดเหมือนกันน่ะ
ความอึดเหมือนกันเออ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 
ความอึดเหมือนกันน่ะเพราะผมเคยไปอ่าน magazine เล่มหนึ่งฮะของพี่พี่
เออ
อี ที ซี คือแบบ
ครับ
เป็นนักดนตรีมาจากเชียงใหม่
อืม
พอเรียนจบเข้ามาเข้ามามีผลงานแล้วมันพอไม่ดังทีนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็แบบต้องใช้เวลากว่าจะกว่าจะเป็นที่รู้จักของคนได้กว่าจะรับโอกาสก็เกือบสิบกว่าปี
อืมอืมอืม
ซึ่งมันเป็นเวลานานมากผมยัง
ครับผม
ผมยังเคยคิดเลยว่าถ้าแบบเฮ้ยถ้าเราไปอยู่ตรงจุดนั้นน่ะเราต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเราจะอยู่ได้หรือเปล่าวะ
อืม อืม
เราจะไปทำอย่างอื่นก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วอย่างตอนนี้คือคุณบอกว่าอยากจะทำงานทางด้านงานเพลงแต่ว่าคือเพื่อนผมก็เคยทำงานกับคุณ
ครับ ฮะ
คุณเอ่อปาล์ม เจนอักษร
อ๋อครับ
อ่าเล่นละครเวทีด้วยกัน
ครับ
คุณเออคือมีใครได้ดูละครเออคือจริงๆผมไม่ต้องถามก็ได้นะเออครับผมคือต้องดูอยู่แล้วแหละค่ะเออ
เออ อ่า
คุณก็ไปทำงานแบบด้านอื่นสายอื่นด้วยเหมือนกันอย่างเนี้ยละครเวทีอ่ะเออมันเป็นไงทำไมคุณถึงแบบไปจับงานด้านนั้น
ครับ ครับ ก็
อืม
เหมือนได้โอกาสมาฮะเอาจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนเลือกเลยว่าเฮ้ยแบบเอ้ยฉันจะต้องร้องเพลงอย่างเดียวฉันจะไม่ทำอย่างอื่น
ครับ อ่าฮะ ครับ
ผมว่าอย่างอื่นที่เราได้ไปลองทำดูมันก็เหมือนแบบมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราที่แบบ
อืม อืม
ได้ไปลองทำว่าถ้าแบบเอ้ยใช่ก็โอเค
ครับ อืมอืมอืม
หรือถ้าไม่ใช่อย่างน้อยมันก็คือประสบการณ์ที่เราได้ลองแล้ว
ครับ
เราเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ว่าเอ้ยเราเคยลองมาแล้วสำหรับตัวเรามันเป็นอย่างนี้
เออฮะเออฮะ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปลองละครเวทีได้ไปเจอพี่ปาล์มเจนอักษรก็สนุกฮะ
ครับ เออเออเออ ครับ
เป็นเป็นอะไร
อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแรกเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นอันไหน
เป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องแรกเลยครับ
คุณเล่นมากี่เรื่องแล้ว
ละครเวทีเรื่องแรกครับ
เรื่องเรื่องแรกและเรื่องเดียวจนถึงตอนนี้
เรื่องแรก ครับผมใช่ครับ
แล้วที่คุณบอกว่า
เอ๊ะทำไมน้ำตาจะไหล
เออไม่คือเขาเรียกคือผมแค่งงเฉยๆว่าอย่างไอตอนทีแรกที่คุณบอกว่าเฮ้ยหลายงานที่ผมไปเจอเนี่ยเออมันสนุกนะอย่างที่เราคิดไว้ตอนทีแรกแต่พอไปถึงเวลาจริงๆอ่ะมันก็มันก็เหนื่อยกว่าที่เราคิดเหมือนกัน
ครับ ครับ
มันคือละครเวทีป่ะ
ละครเวทีถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ในความเหนื่อยมันมันถูกกลบด้วยอย่างอื่นนะฮะ
เออเออ อ่าฮะ
มิตรภาพระหว่างเราอยู่ในกองละครเวทีเรามีเพื่อนๆเราสนุก
ครับผม เล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ พี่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 ปาล์มพี่ปาล์มพี่พี่ปาล์มเป็นคนเปิดเลย
<laughs> พูดได้พูดได้พูดได้ ให้พลังให้พลัง
พี่ปาล์มเป็นคนเปิดเลย
<laughs> อ๋อโอเค
ผมไปยืนดูเฉยๆ
ครับผมอ๋อไปยืนดูเฉยๆแค่แค่ลงเงินด้วยเท่านั้นเอง
ใช่ ผมว่า ผมยืนดู
อ๋อยืนดู <laughs> โอเคแม่รอบดึกแบร์เราพอพูดเรื่องไพ่กับเรื่องเงินขึ้นมานี่คุณทันทีเลยเนี่ยเออตาสว่างเลยเนี่ยเอออ๋อมิตรภาพที่เกิดขึ้น
ใช่ฮะ
คือดูเหมือนในในในเวลาช่วงซ้อมละครเวทีมันมันเกิดแบบมิตรภาพใหม่ๆขึ้นมาอยู่เรื่อยๆหรือว่าไง
ใช่ผมว่ามันคือการละลายพฤติกรรมด้วยฮะแล้วยิ่งเจอเจอเจอเพื่อนๆใหม่ๆที่แบบเอ้ยเขาเรียกว่าลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมแบบดูแบบจะเข้ากับเราได้หรือคล้ายๆเรามันก็ยิ่งสนุกไปใหญ่เลย
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ซ้อมละครกันนี่ก็เหมือนแบบรู้สึกว่าไม่ได้มาซ้อมอะเรามาเล่นอะ
อ่าฮะ เออคือคือละครเวทีมันเป็นการแสดง
ครับ
เอ่อรับบทบาทมาแต่ว่าในขณะที่อยู่บนเวทีถ้าเกิดว่าเราเป็นศิลปินก็คือเราก็ถ่ายทอดเพลงออกไปความแตกต่างหรือว่าความ
ครับ ครับ ใช่
ความความสนุกหรือว่าเสน่ห์ของทั้งสองงานมันมันตรงไหนฮะ
ถ้าสำหรับตัวผมใช่ไหมฮะถ้าการไปร้องเพลงบนเวทีมันคือมันคือตัวเราเอง
อืม อืม
เราอยากจะโชว์ความเป็นตัวของเราผ่านเพลงออกไปให้คนได้เห็น
อืม ฮะ อืมฮึ
ส่วนเรื่องถ้าเป็นเป็นละครอย่างเงี้ย
เออ
คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นคิดยังไง เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นละครผมเล่นละครน้อยผม
ครับผมอันนั้นคือเรื่องแรกเออ
ใช่ อันนั้นมันคือเรื่องแรกผม
อ่าฮะ
ผมเลยไม่รู้ว่าผมจะเอาหลักตรงไหนมายึดผมเอาสนุกไว้ก่อน
ครับผม
ถ้าผมผมว่าถ้าทำออกมาแล้วสนุกอ่ะคนดูก็น่าจะแบบรู้สึกสนุกตามไปบ้างแหละอะ
อืม อืม
ถึงเราจะแบบแสดงออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าสนุกไว้ก่อนมันก็น่าจะโอเค
ครับ เออโอ้โหงั้นหนึ่งคำถามก่อนปิดเบรกนะครับจะกลับไปเล่นละครเวทีอีกไหม
ครับ กลับ
นี่เฮ้ยคุณพูดแบบชัดเจนมากผมชอบตรงนี้เออเพราะอะไรอ่ะ
กลับ มัน สนุก
เออ
มันสนุก
คือหมายว่าอันนี้ประกาศไว้ตรงนี้
ใช่
ถ้าเกิดมีผมเล่นอีกแน่นอน
จ้างมาฮะ
ครับผมโอเค
<laughs> จ้างมา
อ้าวเดี๋ยวเบรกก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาเมาส์กันต่อนะครับกับคชาครับ ครับผมเอาล่ะกลับมาเมาส์กันต่อเมื่อกี้แอบคุยนอกรอบนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้กันนะฮะว่าเราคุยอะไรกันมันมีแบบภาวะดุเดือดกันอยู่เมื่อกี้นะครับฮะกลับมาก่อนเรื่องแฟนคลับเมื่อกี้พูดเรื่องคุณแม่ไปนะครับมาเรื่องแฟนคลับบ้างดีกว่านะครับหลายคนนี่ก็แบบว่าติดตามคชามานะครับคุณเป็นศิลปิน
ครับ อ่า ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าเวลาศิลปินขึ้นเวทีมันเป็นเรื่องของการ entertain เรื่องของการสร้างความสุขเรื่องของการบิ้วให้คนเนี่ยมามีส่วนร่วมกับเรา enjoy ไปด้วยอันนั้นยากละหนึ่งอย่าง
ครับ
แต่แฟนคลับเนี่ยผมเชื่อว่าให้การสนับสนุน แบบทุ่มเทเชียร์เราเต็มที่แต่หนึ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นก็คือแบบเนี่ยเวลาแบบ
ใช่ ตลอดครับ
เอาเลยคชาคชาอะไรแบบระหว่างที่กำลังร้องเพลงคือตอนนี้เทคโนโลยีมันเข้ามาทุกคนมีกล้องทุกคนมีมือถือมันเหมือนจะมีฉากอะไรสักอย่างที่มองผ่านปุ๊บทะลุขึ้นไปแล้วเห็นคุณคือตามปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนแบบสมัยแบบยาวนานมาแล้ว
ใช่ ฮะ อ่าครับ
คือยังไงก็ต้องมือเปล่ายกเว้นว่าเป็นกล้องอันใหญ่ๆอย่างเดียวนะครับทุกคนไม่ได้มีคุณรับมืออย่างนี้ยังไงฮะ
ครับ ใช่ อย่างแรกคือผมเข้าใจนะฮะว่าแบบ
ครับ
อยากจะเก็บภาพหรือเก็บเขาเรียกว่า
อืม
moment ดีๆหรือช่วงเวลาดีๆไว้อันนั้นผมอันนั้นผมเข้าใจแล้วก็
อืม ครับ อืม
ถ้าถามว่าผมมีวิธีรับมือยังไง
มันมันบิ้วยากขึ้นไหมหรือว่าแบบเฮ้ยจริงๆก็ไม่
สำหรับผมว่าผมว่าไม่ยากขึ้น
ครับผมหมายว่านี่ร้องร้องแบบร้องเพลงตามเสียงดังกันทุกคน
ครับร้องเพลง
ฮิวฮะแบบว่ากรี๊ดกราดเต็มที่
ถึงถึงแบบแฟนๆบางครั้งอาจจะแบบเอ้ยมือไม้ไม่ว่างแต่แบบสิ่งที่ทรงพลังของเขามากๆคือเสียงฮะ
ครับ เสียงกรี๊ดหรือว่าเสียงร้องตาม
เสียงคือแบบ เสียงร้องเสียงกรี๊ดดังมาก
เออครับผมมันต้องใช้เวลาปรับตัวไหม
ๆผมผมว่ามันไม่ใช่
หรือว่าหรือว่ามันมันตั้งแต่ตอนที่แบบประกวดละ
เรื่องนี้ สำหรับตอนประกวดยังฮะตอนออกมาตอนออกมาจากบ้านแล้วมีงานต้องไปร้องเพลงอย่างเงี้ยตอนแรกๆก็เออเออมันแปลกดีแต่คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าเราก็แบบเราก็มีแบบมาตรการหรือมีมีแผนของเราไว้ในใจเหมือนกันว่าเออ
เออ ครับ เออ อืมอืมอืม ครับ มีมาตรการเลย
มีมาตรการสำหรับตัวเองอ่ะ
<laughs> โอ้โหครับเออ
คือแบบแบบถ้าแกถือกล้องเล่นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบไม่สนใจ
เออเออเออ ครับผม
เคยคิดไว้เหมือนกัน
ฮะ
ว่าจะเอามือไปดึงกล้องออกแล้วมองหน้าสักทีหนึ่ง
โอ้ครับผมคือขอเคลียร์กันนิดนึงอ๋อนี่บอกชอบยกมือถือขึ้นมาเลยเหรอครับ
ใช่ สักพักยกขึ้นมาเต็มเลย
เอาสิเอาสิเออ เต็มที่เลยนะคะเออครับผม
จริงๆผมว่ามัน
ครับ
ไม่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับผมนะผมว่า
อืมไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ผมทำให้เขาสนุกได้
ครับผมนะฮะแล้วอันนี้ตอนที่บอกว่าเอ้ยไอตอนที่ประกวด
ครับ
ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกคือหมายว่าเขาเขายังไม่ได้ใช้อุปกรณ์กันมากขนาดนั้นหรือว่าเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปข้างในหรือว่ายังไง
น่าจะใช้อุปกรณ์แต่ผมมองไม่เห็นนะ
เออ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าแฟนคลับบางกลุ่มก็อาจอาจจะอยู่ข้างหน้าหรือบางครั้งก็อยู่ไกลๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นด้วยความตื่นเต้นที่มันเข้ามาหาเราเยอะมากๆเลยแต่ละอาทิตย์ว่าเฮ้ยกูจะออกหรือเปล่าวะ
อืม ครับผม ครับผม อืมอืมอืม ครับผมอ๋อคุณไม่ได้กังวลตรงเรื่องกล้องเรื่องอะไรพวกนี้กังวลมากกว่าว่าจะอยู่หรือจะไป
กังวลว่ากังวลว่าอย่างแรกคือจะอยู่หรือจะไปกังวลอีกอย่างหนึ่งคือเพลงที่เราเตรียมมาร้องเนี่ยเราขึ้นไปบนเวทีเราจะทำได้ดีหรือเปล่า
เออ เออ ครับผม
ขึ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไงความรู้สึกนะตอนนั้นมันจะยังไงพวกนี้มันมาจนแบบลืมเรื่องกล้องไปเลยฮะ
ครับผม คุณเคยมีประสบการณ์แบบ เหมือนแบบต้องกังวลเอ้ยแบบเหมือนเจอแบบคนดูที่ปริมาณไม่ได้เยอะ
ครับ
ไหม
เคย
เออแล้วแล้วแล้วทำไงเพราะบางคนแบบเจอแบบคนน้อยปุ๊บเฟลเสีย self ทำยังไง
แรกๆเราก็แรกๆผมก็เป็นนะฮะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนน้อยเราจะเล่นยังไงดีว่าเขาจะฟังเพลงเราหรือเปล่าหรือเขาแค่แบบเดินเดินมาซื้อของมองไอ้นี่ใครวะแล้วก็เดินไป
เออ เออเออ ครับผม เออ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 ฮะเออฮะเออฮะครับ
เราเราเราแรกเราก็เคยเป็นแต่พอเรามาคิดพอมานั่งคิดกับตัวเองมีเวลาอยู่กับตัวเองบวกกับหนังสือที่เราเคยอ่านของพี่ๆหลายๆคนว่า
ครับ เออ เออฮะ
อย่างพี่ๆบูดาเบสอย่างเงี้ยร้องเพลงให้ยามฟัง
เออเออเออ เออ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 ครับ
หรือแบบพี่ๆคนอื่นๆที่แบบ ไม่มีคนมาดูอย่างพี่โจอี้เล่นน้อยสุดแค่คนเดียวอ่ะ
เออ ครับก็เล่นให้เขาดู
ก็เล่นให้เขาดูเพราะเรารู้สึกว่าหน้าที่ของเรามันคือต้องเต็มที่ถึงแบบ
ครับผม อืมอืมอืม
ในใจเรามันจะ มันจะแบบ รู้สึกท้อแท้หรืออะไรก็ตามผมว่า
ครับอืม
มันก็ต้องสู้มันก็ต้องฮึดเพราะว่าถ้าไม่ฮึดไม่สู้มันก็จะไม่รอดเพราะฉะนั้นมันต้องสู้ฮะ
อืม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  ครับผม โอ้โหเอาละอันนี้ก็คือผมเชื่อว่าอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายต่อหลายคนนะที่อาจจะเจอแบบว่าปัญหาอะไรประมาณนี้เออเฮ้ยเอออีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมทำอีเวนต์บ่อยเป็นพิธีกรหนึ่งอย่างก็คือทำพิธีกรในห้างครับเออคนดูก็หลายรอบแล้วแล้วก็แบบ
อ่ะ ครับ ครับ
มันมันมันความรู้สึกกับการอยู่ในฮอลล์จากคอนเสิร์ตจริงๆหรือว่าอยู่บนเวทีจากคอนเสิร์ตกับในห้างอ่ะ
ครับ อ่า
เป็นไง
มัน <laughs> มันก็ต่างกันนะฮะ
เอออย่างล่าสุดผมไปห้างหนึ่งแถวแถวรังสิตบอกไปเลยฟิวเจอร์ครับผมเออนะฮะครับผมจะบอกทำไมวะเออครับไม่ใช่เซียนะฮะเออครับผมไปฟิวเจอร์เซียหลายคนหู
ครับ ครับผม <laughs> เออ ฮะ ผมเคยไปร้องมาแล้วนะ
จริงเหรอเซียเหรอเฮ้ยเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งมากเลโทเลโทครับผมนะแต่ผมไปฟิวเจอร์แล้วคือมันก็มีแบบเหมือนคล้ายๆเป็นชั้นๆอ่ะเออก็คือเขาก็จะแบบมองลงมาแล้วก็แบบอืมหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่ใช่แฟนๆนะเออคือแบบบางทีมันจะมีความ
<laughs> จริง ครับ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ feel จะแบบมองมาไอ้นี่ใครวะ
มีรังสีมาคุจากแบบชั้นสอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยเออมันเป็นยังไงฮะบรรยากาศ
แรกๆผมก็แบบจะประหม่าประหม่าว่าเฮ้ยมันเขาจะมองเรายังไงวะ
<laughs> ครับ
หลังๆคือตัดไปได้เลย
ครับ
มองใช่ไหมเราก็
เออ
คิดในแง่ดีว่าเราตีตลกไปเลยแบบไอ้ดูดูฉันไว้นะอย่างน้อยอย่างน้อยเขาก็ดูเราอยู่ถึงเขาจะดูด้วยความรู้สึกหรืออารมณ์ประมาณไหนผมไม่สนใจละคือประเด็นคือเขาดูเราอยู่
ครับ ครับผม เออเออเออ ครับ <laughs> เออ
เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นร้องหรือ
เออ
entertain หรือเล่นตลกอะไรก็ตาม
ครับผม
ผมรู้สึกว่าถ้ามัวแต่ไปคิดว่าแบบเฮ้ย ทำไมมองเราอย่างนั้นนะเราร้องผิดเหรอหรือแบบเราเป็นตัวตลกเหรอ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
มันไม่มันไม่ work อะ
ครับผมเฮ้ยนี่ดูคุณ enjoy กับการแบบว่าเต็มที่บนเวทีทุกๆครั้งเลยเนี่ย
ผมว่ามันก็ มันมันก็ต้องปรับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เออแปลว่าคุณก็ enjoy กับการทำงานของคุณในทุกๆวันอยู่แล้วเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับนะอ่ะคราวนี้พูดถึงเวลาว่างของคุณมากดีกว่า
สนุกฮะ ครับ
ยังไม่พูดเรื่องบ่อน
อ่าอ่าอ่า
ข้ามไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมจะทิ้งไว้ช่วงท้ายคุณจะได้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับนะฮะ
อ่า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 
<laughs> คุณทำอะไรในเวลาว่างผมได้ข่าวคุณเล่นเกมออนไลน์เหรอเฮ้ย
ก็เอาจริงๆผมเป็นเด็กติดเกม
อืม เออ
ผมเป็นเด็กติดเกมเลยอ่ะผม
ครับเกมอะไร
พวกเกมออนไลน์ฮะ
คอมอะไรเงี้ยเหรอคุณเล่นบนคอมเหรอคุณไม่ได้เล่นคอนโซลอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ใช่พวกคอมพิวเตอร์ใช่ คอนโซลก็เล่นครับแต่จะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ติดเท่าพีซี
ครับ ครับผมอ่ะถ้า
พวก
พี ซี คุณเล่นเกมอะไร
ก็ช่วงนี้ก็มีมีเล่นมีฮอน Hero of New Earth
อ๋อโอเคตกใจนึกว่าแบบ โปรดิวเซอร์เรานึกว่าลูกอมฮะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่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 
ครับ ผมก็นึกว่าลูกอมเฮ้ยฮอนคืออะไรวะเออครับผม Hero of
New Earth
New Earth เออ
ก็ มันเป็นเกมที่แบบ
ครับ
ไม่รู้สิ
มันคล้ายๆแบบเอ่อ Warcraft อะไรเงี้ยวางแผนไปยก
Warcraft ใช่ประมาณนั้นนะฮะ
พวกไปตีกับเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมเออโอ้โหนี่ดูดูดูเดือดนะฮะยกพวกไปตีเขาไม่ใช่อย่างนั้นฮะในเกมนะครับเออครับผมเฮ้ยทำไมคุณถึงติดติดเกมคุณคุณเล่นกับใครออนไลน์ปกติแล้วอะ
ใช่ ดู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  ในเกมในเกม เอาจริงๆแล้วตอนตอนเด็กๆผมจะมีช่วงหนึ่งที่ผมติดเกมมากๆแบบ
ครับ ไปอะไรแถวเกษตรไปอะไรเงี้ยฮะหรือว่า
ก็ก็ ก็ ไม่ไม่ฮะคือแบบ
อ๋อไม่ไม่นะ <laughs> โอเคครับผมนี่พูดถึงตัวเองครับ
คือแบบติด คือแบบติดเกมมากๆคือแบบ
ครับ
ใช้เวลากับพวกเกมพอสมควรใช้เวลาเยอะมากแต่พอโตขึ้นเราก็มีอย่างอื่นต้องทำต้องรับผิดชอบมันก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงและอีกอย่างหนึ่งพอยิ่งผมโตขึ้นเนี่ยให้ผมมานั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์เล่น
ครับ อืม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  อืม
พี ซี คนเดียวผมเล่นไม่ได้ผมรู้สึกผมเหงามาก
ครับ ครับผมแล้วคือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เล่นเยอะเท่าเดิมไหม
ก็น้อยฮะน้อยกว่าเดิมใช่หรือแบบบางครั้งแบบถ้าไม่มีน้องๆของผมอะที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยมาเล่นด้วยผมก็จะไม่เล่นเพราะผมรู้สึกว่า
น้อยลงกว่าเดิมเหรอ ครับ ครับครับ อืม
อยู่บ้านคนเดียวมันก็เหงาแล้วมานั่งเล่นเกมคนเดียวมันยิ่งเหงา
เออเฮ้ยแต่ว่า
เราก็เลยแบบไม่เอา
คุณเล่นเก่งไหม
ไม่เก่งครับ
เอ้ยโอ้โหแหมกำลังจะถามเลยถ้าเล่นเก่งทำไมไม่เป็นเกมเมอร์อาชีพอะไรเงี้ย
ถ้า ไม่ไม่เคยคิดตรงนั้นไว้ผมเล่นเอาสนุกอย่างเดียวไง
เออ เอามันอย่างเดียว
บวกกับฝีมือที่มันไม่เก่งด้วยเล่นเอาฮาเอาตลกอย่างเดียวก็ประมาณประมาณนี้แหละ
ครับผม <laughs> โอเคฮะเออ
ไว้ entertain คนในทีม
อ๋อ entertain คนในทีมนะครับอ่าโอเคครับเอ่อผมถามแล้วกันครับตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องถามแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
คุณ เชียร์บอลทีมอะไรฮะ
ผมเชียร์ฟุตบอลทีมที่มาจากลอนดอนครับ
ครับผม
เป็น ไม่ใช่ลอนดอนเหนือแน่นอน
ครับอือหือ พูดมาเลยพูดชื่อมาเลย
ผมเชียร์เชลซีครับ
โอ้โหอะไรอ่ะเออเฮ้ยคุณมาเชียร์ตอนที่แบบว่ามันแบบเพิ่งเทคโอเวอร์ทีมเปล่า
ไม่ก่อนหน้านั้นแล้ว
คุณนี่แบบเชียร์ตามกระแสหรือเปล่า
โถพี่
เออเหมือนแบบพวกเชียร์แมนยูเพราะเบ็คแฮมหล่ออะไรอย่างเงี้ยเออเอออ่ะนะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อร้อน
เออนะโอ้เถียงขาดใจโอ้โหน้ำลายไหลเลยเออครับผมนี่คืออะไรนี่เชียร์ตอนไหน
ร้อนกันเป็นแถวเลย ผมเหรอฮะเชียร์ในยุคอัฟรามแกรนต์
โอ้
ยุคนั้นคือแบบมีช่วงหนึ่งที่แบบเรา เรายี่ฟุตบอลมากเลยนะคือแบบชวนเพื่อนชวนเตะฟุตบอลแบบเอ้ยไม่เตะเตะทำไมกีฬารุนแรงไม่เล่น
ครับเออ กีฬารุนแรงเตะบอลกีฬารุนแรงค่ะเออครับผม
เออ กีฬากีฬารุนแรงไม่เล่นฟุตบอลดูทำไมไม่ดูดูไม่เป็น
อ่า
แล้วสักพักหนึ่ง
อืม
ตอนที่ไม่มีสนามฟุตบอลให้เราเตะแล้วต้องไปเช่าเขาเตะเนี่ยน้ำตาแทบจะไหลว่าทำไมตอนอยู่โรงเรียนไม่อยากเตะฟุตบอลใช่
ครับ ไม่เตะวะเออชั่วโมงนี้นี่เป็นพันอืม
ใช่แล้วก็ตอนดูแบบดูฟุตบอลแต่ก่อนทำไมไม่นั่งดูมีเพื่อนดูเยอะแยะ
ครับ เออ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 
แต่นี่ต้องมานั่งดูคนเดียวเพราะมีที่บ้านผมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมดทั้งบ้าน
ครับผม ไม่ไม่มีใครเชียร์อาร์เซนอลเลยเหรอ
ไม่มี
ครับผมโอเค
อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยไงเขาเลยเปลี่ยนไปเชียร์ทีมอื่นก่อน
ครับผม อ๋อครับผมเออ
ตั้งแต่ปีไหนนะยุคไร้พ่ายนะ
ครับเมื่อยุคไร้พ่ายเออเอาหน้าก็เพิ่งได้
<laughs>
เอฟ เอ ครับมาเออฤดูกาลนี้แล้วใครมือเปล่า
อ๋อ
เฮ้ยเออยังไงเราก็รักกันเราเป็นพี่น้องกันนะครับนะเฮ้ยคุณผมแบบปลาบปลื้มมากที่
ครับผม ฮะ
ที่วันนี้คุณมาร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วก็หลายอย่างที่เราคุยกันเฮ้ยมันมันผมว่ามันเป็นเป็นความรู้สึกดีๆที่มันทำให้คนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยหลายคนค้นหาความฝันตัวเองอยู่แล้วดูคุณเป็นตัวอย่างได้ด้วยเหมือนกัน
ก็ถ้าผมเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ผมก็ดีใจมากๆฮะที่อย่างน้อยเราก็มีเรามีประโยชน์ที่แบบ
อืม
ปลุกความฝันคนอื่นได้
ครับคอนเสิร์ตคุณกำลังจะมีคอนเสิร์ตช่วยอัปเดตนิดหนึ่งได้ไหมฮะอืม
ก็คอนเสิร์ตจะมีวันที่สองพฤศจิกายนครับผมชื่อคอนเสิร์ตว่าเต๋าคชา
ครับผม
Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ตครับเล่นที่
ครับโอ้โห
บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับผม
บ่ายสองโมงตรงย้ำบ่ายสองโมงตรงฮะ
ครับผม บัตรหมดยังฮะ
ตอนนี้ใกล้หมดแล้วครับผมสำหรับใครที่แบบลังเลอยู่ว่าแบบเฮ้ยไปดูดีหรือเปล่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใคร
ครับผม เออ ครับไปเถอะ
ทำไมจะต้องไปดูคอนเสิร์ตมัน
ครับอืม
ลองดูฮะพวกเราทำเต็มที่แน่นอนอย่างที่ผมได้
ครับผม ครับผม
พูดมาตลอดทั้งรายการว่าแบบทุกงานเราเต็มที่ทุกงานเราสนุก
อืม ครับผมรับรองการันตีว่าสนุกแน่นอนนะครับนะฮะยังไงฝากคอนเสิร์ตนี้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากที่มา hang out กันพูดคุยกันนะครับกับคุณคชานั่นเองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับนะฮะ
ได้ครับ
ช่วงหน้าครับสาวๆรออยู่แล้ว จี ทเวนตี้ เดี๋ยวกลับมาจ้า